เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ 28 กันยายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้ด่วนเลยนะทัพช้างศึกงานเข้าซะแล้วส่อพลาดใช้งานรายที่ 2 เบนจามิน เจมส์เดวิสเมื่องานนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเจอข่าวร้ายก่อนจะไปลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกต้นเดือนตุลาคมนี้ หลังจากที่เบนจามิน เจมส์เดวิสกองกลางคนสำคัญได้รับอาการบาดเจ็บจากการถูกเข้าสกัดอย่างหนักหน่วงจนไม่สามารถเล่นต่อได้ โดยมาซาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมที่จะนำทีมลงในสนามฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคม โดยมีโปรแกรมพบกับทีมชาติไต้หวันแบบเจ้าและก็เยือนวันที่ 9-14 ตุลาคม ซึ่งทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้ง2นัดเพื่อที่จะรักษาโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย อย่างไรก็ตามเกมล่าสุดเบนจามิน เดวิสถูกปะทะอย่างรุนแรงจนได้รับอาการบาดเจ็บแม้ว่าจะพยายามฝืนเล่นต่อแต่ว่าสุดท้ายต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามซึ่งส่งผลให้กับทีมชาติไทยต้องลุ้นหนักเลยนะว่าเขาเองนั้นจะสามารถฟิตกลับมาช่วยทันทีมในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกหรือไม่สถานการณ์ดังกล่าวสร้างความกังวลใจให้กับแฟนบอลไทยเนื่องจากว่าเบนจามิน เจมส์เดวิสเองนั้นถือเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญที่ มีบทบาทมากในแดนกลางของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้แย่หน่อยนะครับไม่ใช่ข่าวดีเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเมื่อออสมาพอใจปราสาทสายฟ้าอัดนักรบอยุธยาไปถึง 4-1 ชนะต่อเนื่อง 6 เกมในครั้งนี้โดยออสมา รอวิเอราเปิดเผยหลังเกมที่บุรีรัมย์บุกไปเชือดอยุธยา 4-1 ศึก BYD ซีไลออนซิกลีกวันนัดที่ 6 โดยความเคลื่อนไหวของทัพนะผมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์เดินหน้าทำผลงานดีในลีกอย่างต่อเนื่องบุกเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไป 4-1 คว้า 3 แต้มมีเพิ่มเป็น 18 แต้มเต็มชนะรวด 6 นัดติดต่อกันหลังจากฝูงไทยลีกต่อไป หลังจบเกมกุนซือชาวบราซิลเปิดเผยบอกว่าผมมีความสุขกับผลงานของทีมในเกมนี้เป็นอย่างมากและนี่เป็นครั้งแรกของบุรีรัมย์ด้วยที่ออกสตาร์ทในฤดูกาลด้วยชัยชนะ 6 เกมติดต่อกันในลีกเกมนี้ครึ่งแรกนั้นเราทำได้ดีหลังจากที่ออกนำไป 3-0 เราก็ยังคงคุมเกมได้ดีในครึ่งแรกแต่หลังจากนั้นในครึ่งหลังเรามีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นไปบ้างแต่ก็ยังคงทำได้ดีขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ที่ทุกคนเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ตามมาเชียร์ถึงอยุธยาถ้าไม่มีพวกเขาเชียร์พวกเราในสนามพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นเกมที่ยากของเราเกมต่อไป เราจะต้องเดินทางไปแข่งขันที่เกาหลีใต้ผมก็หวังว่าจะเก็บคะแนนมาให้แฟนๆในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนครับออสมาร์ บรอได้กล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของฝั่งบุรีรัมย์จะไปเดินทางไปทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียหรือว่า ACL Elite 2025 รอบ League Stage เกมที่ 2 เยือน FC โซลทีมแกร่งจากเกาหลีใต้วันอังคารที่ 30 กันยายนเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้พลังการสนหรือไม่5กุนซือพร้อมที่จะรับงานคุมทัพม้าเหล็กในครั้งนี้หลังจากที่การแยกทางกับดุสิตเฉลิมแสนทำให้ตำแหน่งเฮดโค้ชของพลังการ FC ว่างลงแม้ว่าจะมีอลงกรณ์ทองอ่ำซึ่งมีดีกรีที่เป็น Pro License อยู่แล้วแต่เชื่อว่าพวกเขาต้องมีเทรนเนอร์คนใหม่เข้ามารับไม้ต่อจากอดีตแบ็กซ้ายระดับตำนานของทีมชาติไทยในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยงานนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับคนแรกจะเป็นดิรอส จ็อกซิกสัญชาติเซอร์เบียอายุ 57 ปีสโมสรอุทัยธานี FC นี่คือกุนซือที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะมาคุมทัพพลังการ FC โดยประสบการณ์อันโชกโชนกับ 14 ปีในเมืองไทยไล่ตั้งแต่ราชประชา FC เมืองทองยูไนเต็ดภูเก็ต FC บางกอก FC พัทยายูไนเต็ดนครราชสีมา FC และก็อุทัยธานี FC โดยมิรอส จ็อกซิกเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งกาจในแง่ของแท็กติกและที่ยืดหยุ่นบวกกับการเป็นที่รู้จักไทยลีกเป็นอย่างดีดังนั้นเขาจึงทำงานร่วมกันกับทุกฝ่ายในสโมสรได้แบบราบรื่นซึ่งจุดแข็งจุดนี้เองที่ทำให้สามารถยืนยันคงกระพันในสยามประเทศได้เกินกว่า1ทศวรรษในครั้งนี้ไปแล้วต่อมาคนที่2จะเป็นมาริโอ ยูรอฟสกี้สัญชาติมาซิโดเนียอายุ 39 ปีสโมสรก่อนหน้านี้เป็นของเมืองทองโดยมาริโอ ยูรอฟสกี้เพิ่งได้รับการรับรองจากยูฟ่า Pro License มาสดๆร้อนๆนะฮะเพราะว่าหลังจากที่แยกทางกับเมืองทองเมื่อปี 2023 เขาก็มุ่งหน้าเข้าสู่หลักสูตรของโค้ชแบบเต็มตัวนะฮะซึ่งก็สำเร็จในระยะเวลาอันสั้นในครั้งนี้ซะอีกด้วยนะครับโดยอดีตเพลย์เมเกอร์ทีมชาติมาซิโดเนียมีแนวทางในการทำทีมค่อนข้างชัดเจนนั่นคือการเล่นฟุตบอลกับพื้นไม่มีเตะโด่งชงชางดังนั้นจึงน่าจะเหมาะกับพลังการไม่น้อยเนื่องจากศักยภาพผู้เล่นของทัพม้าเหล็กเองก็สามารถจะตอบสนองแท็กติกในครั้งนี้ได้ไม่ยากอย่างไรก็ตามการจะดึงยูรอฟสกี้ไปคุมทัพมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามีหลายสโมสรทั้งในไทยและก็ต่างประเทศให้ความสนใจหากต้องการจริงทีมม้าเหล็กคงต้องแสดงเจตจำนงชัดเจนเพื่อจะนำเขาไปวางโครงสร้างในระยะยาว ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นมาโคโตะเทกุนะโมริสัญชาติญี่ปุ่นอายุ 57 ปีสโมสรก่อนหน้าฮานอย FC จากเวียดนามอีกหนึ่งกุนซือที่น่าสนใจสำหรับพลังการกับการประสบการณ์ในสยามประเทศที่เคยคุมทัพ BG ปทุม 2 รอบและก็ชลบุรี FC ก่อนจะไปลีกเวียดนามเมื่อต้นปี 2025 ที่ผ่านมาปัจจุบันมาโกโตะเทกุนะโมริเพิ่งจะแยกทางกับฮานอย FC เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาทำให้เขาเป็นเฮดโค้ชว่างงานซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะที่ดีที่ทีมม้าเหล็กจะเข้ามาทาบทามในครั้งนี้เทรนเนอร์เลือดสมุไรมีการทำงานแบบมืออาชีพสูงลิบลิ่วนะฮะซึ่งก็สอดคล้องกับเข้ากับบรรดาแข้งต่างชาติของพลังการที่อุดมไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีดังนั้นหากทั้งสองฝ่ายตกลงปรงใจรับประกันเลยนะว่าผลงานเล่นฉิวอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองสัญชาติไทยอายุ 52 ปีสโมสรก่อนหน้ากงอันฮานอยจากเวียดนามอดีตกุนซือทีมชาติไทยอยู่ในระหว่างเบรกจากงานโค้ชหลังแยกทางกับกงอันฮานอยเมื่อช่วงปลายปี 2024 แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนฟุตบอลขนาดแท้เขาย่อมปรารถนาที่จะกลับมาสู่ฟอร์ย่ากันอีกครั้งด้วยพระยี่ห้อนะครับผมพลังการเองก็น่าจะลงล็อกเพราะว่าทีมม้าเหล็กมักจะเรียกเสียงฮือฮาได้อยู่เสมอและก็ตัวอย่างเกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็เคมีเข้ากันเป็นอย่างมากทั้งเรื่องความท้าทายชื่อเสียงและก็ทรัพยากรหากว่าโค้ชซิโก้ตัดสินใจมาที่นี่จริงรับประกันได้เลยนะว่าไทยลีกจะสนุกขึ้นอีกหลายเท่าตัวอย่างแน่นอน ต่อมาคนสุดท้ายคนที่ 5 ก็จะเป็นสุรพงษ์คงเทพจากไทยอายุ 46 ปีสโมสรก่อนหน้าราชบุรี FC แม้ผลงานในการคุมทีมในระยะหลังของสุรพงษ์คงเทพจะไม่ได้สู้ดีนักแต่เขาถือว่าเป็นหนึ่งในเฮดโค้ชฝีมือดีของเมืองไทยโดยเฉพาะเรื่องของแท็กติกและการดึงศักยภาพนักเตะออกมาใช้ได้ในขีดสูงสุดปัจจุบันอดีตมิดฟิลด์รายนี้ว่างงานตั้งแต่ช่วงกลางปี 2024 ดังนั้นแล้วจึงเป็นเวลาที่เหมาะสมในการกลับมารับการกุนซือกันอีกครั้งซึ่งโดยประสบการณ์และความคุ้นเคยกับวงการลูกหนังสยามประเทศเขาจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับพลังการอย่างแท้จริงในครั้งนี้นี่ก็เป็น 5 แคนดิเดตตัวเลือกนะฮะที่พลังการนั้นจะดึงมาคุมทีมหลังจากที่ต้องเสียโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนไปในช่วงเร็วๆนี้นี่เองครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง 40 แข้งตัวเล็กรวมตัวกันคัดฟุตซอลU19 ปีนะเมื่องานนี้พวกเขามาแล้วนะฮะณอาคาร FA Thailand นักฟุตซอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีได้เข้ามาคัดเลือกในวันที่ 4 พร้อมหน้าพร้อมตากันนะฮะทั้ง 40 คนสำหรับการคัดเลือกวันนี้บิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายฟุตซอลและก็ฟุตบอลชายหาดเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมเกมการคัดเลือกและก็ให้โอวาทพร้อมด้วยบุญเลิศเจริญวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนและก็ทีมงานสตาฟครบทีมโดยทางบิ๊กปอมได้กล่าวได้โอวาทนะฮะกับนักฟุตซอลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีบอกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่มีรายชื่อในรอบนี้ทีมชาติไทยทุกชุดนั้นมีความสำคัญหมดโดยเฉพาะทีมชาติไทย U16 ปีและก็ U19 ปีที่จะเป็นรากฐานและก็ฟันเฟืองสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคต ซึ่งรุ่นพี่อย่างสุภวุฒิเถื่อนกลางหรือว่ามูฮัมหมัดอุสมานมูซาก็เติบโตและก็ ถูกต่อยอดจากการแข่งขันระดับเยาวชนขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ซึ่งการโฟกัสของเราอยู่ที่รายการชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีนี้ เพราะว่าสิ่งที่พวกเราทำอยู่มันคือเกียรติยศของวงการฟุตซอลไทยก็อยากจะให้ทุกท่านและทุกคนนั้นมุ่งมั่นตั้งใจกล้าที่จะทุ่มเทกล้าที่จะแสดงตัวตนออกมาเพื่อจะให้ตนเองเรานั้นผ่านการคัดเลือกในรอบต่อไปในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 28 กันยายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ